สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมทศสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยครับแน่นอนครับซื้อรถมือสองผ่อนถูกๆราคาถูกๆซื้อที่ไหนก็ได้ครับทั่วประเทศไทยแต่ซื้อกับสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ทศคัดรถเกรด A เกรดคุณภาพเลขไมล์น้อยรถใหม่ปีใหม่แน่นอนครับนี่ครับจอดอยู่ข้างหลังทศแล้วนี่คือ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเก้า นะจดปี ยี่สิบ รถแค่ ปีเดียวนะครับเลขไมล์กระดิกไปแค่ สามหมื่น กิโลแต่ราคาต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆก่อนที่จะไปฟังราคาเดี๋ยวทศพามาดูสภาพรอบคันมาเลยครับน้องกิฟ แค่ล้อแม็กสวยๆแต่งๆนี่คือแม็ก on-road ครับใช้งานทั่วไปตามถนนทั่วไปปกติ Ford นะ Ford ส่วนมากคนจะนิยม แต่งแบบเป็นออฟโรดนะครับแต่คันนี้ on-road นะแม็กก็คือแม็กแต่งซิ่งเลยสภาพสวยๆรอบคันมาให้ดูก่อน บันไดข้างใส่มาให้แล้วสติกเกอร์ลายโคนติดมาให้สวยมากนะ แต่เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องจะเด็ดแค่ไหนน้องกิฟ ฟ้าบ นี่คือเป็นฝากระโปรงแบบโช้คสปริงครับมาดูให้ดูห้องเครื่องต้องบอกว่าสวยมากๆ เครื่องเดิมๆมาโรงงานแบบไหนมาแบบนั้นไม่มีดัดแปลงซูมดูที่ฝากระโปรง นี่พี่น็อตนะครับไม่มีขยับนะอาร์ตหมุดเดิมอาร์ตเดิมทุกอย่างคือเดิมหมดนะครับนี่การันตีเกรด A มากๆเดี๋ยวจะหาว่าทศเอารถย้อมแมวมาหลอกขายไม่ใช่ครับนี่คือคัดมาให้แล้วนะที่สำคัญเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์มามาดูเลขไมล์ก่อนน้องกิ๊ฟ อ่ะซูมเลขไมล์ครับ <laughs> ขึ้นไหม เลขไมล์ตัวนี้ครับพี่สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสองกิโลเลขไมล์ก็สามหมื่นกว่าโล ให้ดูสภาพเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นฝั่งนี้อาจจะมืดนิดหน่อยอ่ะให้ดูรอบคันก่อน ไม่มีตำหนิพี่รถเดิมๆนะดูซุ้มล้อซุ้มล้อไม่มีพูดปิดสติกเกอร์ติดมาให้แล้ว Ford Ranger นี่พี่ เอ็กซ์ แอล ที นี่เป็นตัวรองท็อปนะถ้าตัวท็อปก็ตัว Wildtrak ถ้าตัว High ขึ้นมาอีกของ Ford ก็น่าจะเป็น Raptor นะแต่เราไม่พูดถึงเพราะเราไม่มี <laughs> อ่ะ กล้องหลังไม่มีนะแต่มีเซ็นเซอร์นะครับระบบความปลอดภัยสี่จุดอยู่ตรงนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่เวลาถอยหลังก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับว่าใกล้ชนแล้วอ่าถึงไม่มีกล้องแต่เรามีเซ็นเซอร์ให้ หมุนรอบๆเลยครับน้องกิฟเดี๋ยวให้ดูแม็ก liner ก่อน แม็ก liner ตัวนี้ก็เหมือนไม่ได้บรรทุกอะไรมาเลยนะดูขอบไม่มีรอยเจาะนะ ไม่มีรอยเจาะใส่คอกใส่ตู้ไม่มีครับผมอ่า หมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆให้ดูเลยรับสภาพรถของเรา อ่ะดูห้องผู้โดยสารเมื่อกี้ฝั่งนู้นมันจะมืดเกินไปดูฝั่งนี้ สว่างสว่างอ่า เบาะผ้ากำมะหยี่ครับจากโรงงานนะครับด้านบนเพดานมี ขีดรอยเจอไหม <laughs> ไม่มีนะครับตัวนี้ก็ใหม่มากพี่ ใหม่เกิน อ่ะเดี๋ยวมาฟังราคามาใกล้ๆครับราคา สำหรับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลออกห้างป้ายแดงก็ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนี่คือราคาป้ายแดงนะแต่สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ทดจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษให้เหลือเพียงฟังให้ดีนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาถูกลงไปกว่าแสนแปดอ่ะเกือบ สองแสนอ่ะ แต่สำหรับกับทศวันนี้ครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับใครสนใจรถสวยๆคัดมาให้เกรด A แบบนี้แล้วติดต่อทศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกรถเกรด A พรีเมียมต้องทศสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ